พ่อบ้านราชาปีศาจห้าเก้าสาม ผู้เลื่อมใสสือ คราวนี้เจ้าใช้ทรัพยากรมากมายเสียจริงนะ <laughs> ท่านเจ้านี่ก็ให้กล่าวเกินไปแล้ว ใครให้การประลองศิษย์ชั้นในเดี๋ยวนี้กลายเป็นการประลองที่สมบัติไม่ใช่ความสามารถแล้ว ถึงข้าจะไม่มั่งคั่งนัก แต่ข้าจะไม่ปล่อยให้ศิษย์ของข้าแพ้ตั้งแต่เริ่มเด็ดขาด ถ้าขุยกังไม่มีสมบัติสามชิ้นในระดับเดียวกัน ก็นับว่าแพ้ไปในการประลองครั้งนี้ ชิเอ้ไอ้กลิ่นเลือดแรงชะมัด โอสถระดับเก้าโอสถโลหิตคลั่งงั้นเหรอ ใช่แล้ว ข้าฝึกฝนเคล็ดวิชาโลหิตปีศาจโอสถโลหิตคลั่งสามารถเพิ่มการไหลเวียนของเลือดข้าได้หลายสิบเท่า แม้ตอนนี้ข้าจะอยู่แค่ระดับแดนเทพขั้นหนึ่ง แต่เมื่อกินยานี้เข้าไปพลังของข้าก็จะพุ่งสูงขึ้นถึงแดนเทพขั้นสามทันที อึกอึกอ่ะ เฮ้ย เจ้าเด็กเหลือขอ เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วหรือไง การเพิ่มไหลเวียนโลหิตหลายสิบเท่านั่นน่ะ เจ้าอาจ อาจทำให้เจ้า ในกายระเบิดจนตายได้เลยนะ <laughs> ขอบคุณที่เป็นห่วง เรื่องเช่นนั้นใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ตอนนี้ข้าได้กินโอสถระดับสิบอย่างโอสถเทียบฟ้าซึ่งทำให้เส้นเลือดของข้าแข็งแรงขึ้นอย่างมาก เฮ้ เอ่ออะไรนะเอ่อโอสถระระระดับสิบ ไม่เป็นไรหรอกนะช่องว่างระหว่างระดับพลังยังมีอีกสองขั้น ไม่ว่าเขาจะใช้สมบัติอะไรก็ใช่ว่าจะอุดช่องโหว่สองระดับนั้นได้ง่ายๆ ต่อไปก็ ฮือ อ้า แสงเจิดจ้าแบบนี้อีกแล้วชิช ธงทะเลเดือดทลายฟ้า กรอบปีศาจเหนือฟ้ากองเล็บเมคาผาคีรี รองเท้าเงาโลหิตพริ้วเมคา ฮ่า เออเออ เออเออ เฮ้ยข้าข้าข้าดูผิดไปใช่ไหม สมบัติเวทระดับเก้าสี่อย่างเจ้าเด็กนี่มั่งคั่งเกินไปแล้วนะเฮ้ย ศิษย์พี่หลิวสู้ เชิญลงมือ เออ เออ เออคือเออ เออ เออเออลงมือมารดาเจ้าสิ เจอแบบนี้จะให้สู้ไปทำไมล่ะเฮ้ย เออ ข้าขอยอมแพ้ เอ๊ะ เอ้ย ท่านเจ้านิกาย ช่างมั่งคั่งเสียจริง เออ สมแล้วที่เป็นถึงเจ้านิกาย แอบซ่อนสมบัติดีๆเอาไว้มากมายทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นก็ไม่ใช่ของข้าอีกนั่นแหละ เจ้าอย่ามาพูดจาซีซัวนะ ในเมื่อหลิวซู่ขอยอมแพ้โดยที่ไม่สู้ คราวนี้ก็ควรเป็นชัยชนะของขุยกัง ตอนนี้เจ้าสามารถเลือกคารวะผู้อาวุโสคนใดก็ได้เป็นอาจารย์ แล้วไม่นานเจ้าก็จะได้เข้ากลุ่มศิษย์ชั้นยอด เอ้ยเจ้าหนู ดูนี่สิ เร็ว มาคารวะข้าเสียเถอะ ไม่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  ข้าว่ามาคารวะข้าเสียดีกว่า ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังแน่ ขอเรียนท่านเจ้านิกาย ข้าได้คารวะอาจารย์ไปแล้ว เขาอยู่ที่ห้องศิษย์รับใช้ ขอท่านได้โปรดส่งข้ากลับไปที่ห้องนั้น เพื่อที่ข้าจะได้รับใช้เขาอย่างใกล้ชิดด้วยเถิด เฮ้ อะไรกัน ห้องศิษย์รับใช้มีอาจารย์ด้วยเหรอ ห้องศิษย์รับใช้ฝึกศิษย์ชั้นยอดออกมาแล้วสองคน ก็ได้ ในเมื่อเจ้ามีความกตัญญูเช่นนี้ ข้าก็จะส่งเจ้ากลับไปดูแลอาจารย์ของเจ้าที่ห้องศิษย์รับใช้ อีกอย่าง ฝากบอกอาจารย์ของเจ้าด้วยว่าสมบัติป้องกันของเจ้านั้นยอดเยี่ยมนัก ให้เขาสร้างให้ข้าด้วยหนึ่งชุด ดอยแน่ท่านเจ้านิกาย รายนามศิษย์ชั้นยอดนี้ท่านมั่นใจแล้วหรือไม่ โดนศิษย์ชั้นนอกท้าทายชนะตั้งสามครั้งอย่างนี้ ศิษย์เหล่านี้ยังมีคุณสมบัติพอที่จะเข้ากลุ่มศิษย์ชั้นยอดอีกกันหรือ แล้วการประลองศิษย์ชั้นในจะต้องถูกเลื่อนออกไปอีกหรือไม่ เลื่อนงั้นเหรอ ต่อให้เลื่อนออกไปอีก สองสาม เดือนศิษย์เหล่านี้จะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วได้จริงๆงั้นเหรอ ข้าว่านิกายชั้นในนั้นไม่เหมาะสมที่จะฝึกฝนศิษย์ชั้นยอดอีกต่อไปแล้วกระมัง จบแล้วนะครับสำหรับตอน ห้าเก้าสาม อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ